สวัสดีจ้า มาพ้อกับช่อง MeYada พากินกันแล้วเด้อจ้า มื้อนี้สิพามากินก๋วยจั๊บญวนจ้า ก๋วยจั๊บญวนของอุบลเนาะจ้า ก๋วยจั๊บ เห็นบ่น้อ ย้านน้ำมันเหี่ย <laughs> ก๋วยจั๊บต้มเองเด้อจ้า มื้อนี้ ไปตลาด พอดีเจอแม่ค้าขายก๋วยจั๊บกับหมูยออุบล เพิ่นเป็นคนอุบลจ้า มาขายก็เลยอุดหนุนคนกันเองเนาะจ้า มาจ้า มากินนำกันแซ่บๆ จ้า ต้มเองจ้า ใส่ผักบุ้งด้วยจ้ามื้อนี้ อุ้ย เส้นเริ่มใส่น้ำหน่อยไป เส้นอืดนิดหน่อย แต่ก็มักเด้อจ้า ยังบ่ปรุงเด้อจ้า เดี๋ยวลองกินแบบออริจินอลก่อน เส้นนุ่ม ใส่แต่หมูยอกับไข่ต้มจ้ามื้อนี้ ปกติสิเป็นคนแบบว่า สมมุติไปกินก๋วยเตี๋ยวหรือกินอิหยังจ้ะ สิลองกินรสแบบว่า รสยังบ่ปรุงหั้นนะจ้ะ รสจืดๆ รับรสแบบว่าน้ำซุปของแต่ละร้านก่อนหั้นนะจ้ะ กินสักคำสองคำจั่งลองปรุงแบบตามรสเฮา เส้นนุ่ม น้ำซุปกลมกล่อมจ้ะ โอ้ย ฮ้อนจ้า บ่เผ็ด <laughs> ยังบ่ได้ใส่เครื่องปรุง มาจ้า มาใส่พริก เริ่มปรุงแล้วนะจ้ะ ขอเผ็ดๆ นิดนึง ของแซ่บขาดบ่ได้จ้า กระเทียมเจียวจ้า โรยไปจ้า <laughs> มีการโชว์อีกรอบสอง คนก่อนเลยจ้า ก๋วยจั๊บ โอ้ย ใส่น้ำหน่อยเนาะจ้า มื้อนี้ มา ใส่ตามวัตถุดิบที่เฮาชอบเนาะจ้า ใส่ผักบุ้ง แต่บางร้านไปกินเพิ่นใส่อันนั้นเด้อจ้า ใส่คะน้า แล้วแต่ร้านเนาะจ้า กินไข่อันใหญ่ๆ เลยจ้ะ อุ้ย ก๋วยจั๊บอุบล เป็นคนอุบลก็ต้องกินก๋วยจั๊บอุบลเนาะจ้ะ หมูยอกะแซ่บจ้า หมูยอพริกไทย อร่อยจ้า เส้นนุ่มๆ จ้ะ หอมกระเทียมเจียว แซ่บจ้า ก๋วยจั๊บอุบลแซ่บๆ เด้อจ้า ลองไปหามากินเบิ่งเด้อจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ บ๊ายบายค่ะ